สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 964,000 บาทเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สีขาวนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็แต่งออกมาดูดีและสวยมากๆเลยใส่ชุดยกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ กระจังหน้าเลยชุดแต่งนะคะ เป็นกระจังหน้า V6 เลยทีเดียวนะคะ FORD นะคะ เป็นสีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟค่ะ 3 จุดด้านบนนะคะ และกันชนด้านล่างค่ะ เป็น2สี two-tone นะคะ สีเทากาไฟสลับกันกับสีดำนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีห่วงลากจูงนะคะ ทั้ง2ห่วงเลย มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีดำเงาค่ะ ดีไซน์ออกมาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ เสริมหล่อด้วยกัน ใส่ครอบไฟหน้าไปเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลย ส่วนฝากระโปรงนะคะ ดีไซน์ออกมาดีค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ช่วยในการลู่ลมได้ดีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะยกถึง 2 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อค่ะ อยู่ที่ไซส์นะคะ 6 นิ้วค่ะ แบบมีหมุดเป็นสีดำด้าน ส่วนซีรีส์ยางค่ะอยู่ที่ 33 x 12.5 R20 แม็กขอบ 20 นั่นเอง Offset -24 เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ เป็นคลิปเป็นสีเทากาไฟค่ะ และกระจกข้าง เป็นสีเทากาไฟเหมือนกันนะคะ ไฟเลี้ยวเห็นเด่นได้ชัดเจนค่ะ ครอบเบ้ารองมือค่ะ ตรงนี้กันรอยได้ด้วยนะคะ และประตูมือจับของเขาเนี่ยเป็นสีเทากาไฟเลยนะคะ ใส่ราวหลังคาเพิ่มเป็นสีดำนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ เป็นรูปหมานั่นเอง และบันไดข้างนะคะ ของ Ford โดยตรงเลยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ กระบะข้อฝาท้ายค่ะ จะมีนะคะ สลักค่ะ 3 จุดเลยนะคะ ทั้ง2ฝั่งนะคะ เอาไว้มัดเชือกกางเต็นท์นะคะ เวลาเข้าแคมป์นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์สกรีนเป็นคำว่า Ranger ค่ะ และมีบันไดข้างนะคะหยิบของได้ง่ายขึ้นนะคะ ไฟท้ายค่ะ ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ เสริมหล่อด้วยการครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ จะมีคำสกรีนว่าสปอร์ต แล้วก็มีไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ของเขานะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ และใส่ตัวนูนเพิ่มเติมค่ะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ ส่วนกันชนท้ายค่ะ เป็น2สี two-tone สีดำสลับกันกับสีเทากาไฟค่ะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ มาต่อกันที่ภายในค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าและกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ ลงเบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ มาต่อกันที่แผงแอร์ค่ะดีไซน์มาดีนะคะ แล้วก็มีสีเทากาไฟด้วย ระบบของไฟค่ะเป็นแบบหมุนนั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับเรือนไมล์ได้ด้วยและปรับไฟสูงต่ำได้ ในรุ่นของสปอร์ตเป็น push start นะคะ ไซส์หน้าจอนะคะอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ มี cruise control วางซ้ายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ ตรงกลางอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีแป้นชาร์จมือถือด้วย เกียร์มันเกียร์ 6 สปีดค่ะ 170แรงม้า405 แรงบิดเลยนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟออโต้และมีระบบล้อมด้วยป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเอง ลูกค้าขาถ้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบคันนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ